กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะผมพ่อกันได้แล้วกับช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
อืมพี่น้องเอ้ยกะกะสบายดีเบิดทุกคนทุกคนสมองทุกบอนเนาะพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พ่อน้องเดือนไปใส่บ่แม่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพยายามกับหนูมื้อคืนนี่ไปใส่ไว้มื้อคืนนี่พยายามมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็ได้มาตัวหนึงพี่น้องก็สิมาเฮ็ดเมนูอันคั่วหนูพี่น้องเอ้ยกินตอนเช้ากินข้าวเช้าพี่น้องก็ได้โตเดียวพี่น้องเอ้ยใส่สองอันใส่สองกับกับสองลัง ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็ตอนนี้ก็สิบ่เห็นแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นไปใส่ดอกพี่น้องซักผ้า <laughs> ใส่แม่น้องเดือนซักผ้าเพราะว่าเครื่องลงเบิดฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยได้ข่าวว่าพายุเข้าว่าซั่นครับเจ้าพี่น้องเอ้ยพายุเข้านี่สำหรับงานเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องมันก็สิยากลำบากว่าซั่นซะมันก็สิมีการเปื้อนหนักขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยมันก็สิเลอะเทอะว่าซั่นซะเปื้อนเอ้าก็พาน้องดาไปส่งนมนำเพิ่นก็ได้ขนมมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็มีอันโอเคนั่นแหละโอเคอีกคนหนึงเนาะเพิ่นเอาเงินให้น้องดาซื้อขนมพี่น้องเอ้ยสี่สิบบาทน้องดาก็บอกให้ทูย่าเอาก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยยังว่าบ่เป็นน้องดาก็เห็นขู่เห็นคนก็ยังอายอยู่พี่น้องเอ้ยน้องดาอ่ะลูกหล่ะพอน้องเอ้ยก็สิไปอั่นเฮ็ดคั่วหนูพี่น้องเอ้ยไปดังไฟไปก่อไฟเผาหนูแล้วก็สิขัวเนาะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องอันนี้ก็ก่อกองไฟพี่น้องเอ้ยก่อกองไฟขึ้นน้องดาก็มาเผาพ่อโอ้ยพุ่นแล้วแต่นางสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นไฟติดแล้วลุกแล้วก็เอาหนูมาใส่เลยพี่น้องเอาให้ใหม่ๆไปเลยพี่น้องเอ้ยเผาแบบให้ขนหดขนไหม้เบิดพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเผาไปเรื่อยๆเผาออกนำเคลียร์ไปนำพี่น้องเพื่อบ่ให้มันไหม้หนังมันเลยพี่น้องเอ้ยขนที่ตัวใดมันไหม้เป็นก้อนเราก็มันจั่งหลุดออกพี่น้องมันจะไหม้ต่อเข้าไปอีกเพราะว่าขนหนูนี่มันหลายพี่น้องเราต้องคนเราต้องเผานำเคลียร์นำขนมันหลายเผาแล้วเคลียร์แล้วก็มาลูบๆๆออกพี่น้องเอ้ยลูบออกแล้วแล้วก็ล้างน้ำบัดนี้ล้างออกให้เกลี้ยงเบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ยจั่งมาทำการคั่วเนาะล้างให้เกลี้ยงให้สะอาดออกเบิดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยหลังจากคั่วแล้วเราก็ปะให้แม่น้องเดือนเฮ็ดต่อพี่น้องหลังจากที่พ่อน้องเดือนล้างแล้วทำความสะอาดแล้วก็มาให้แม่น้องเดือนผักต่อพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะ
สบายดีไหมพ่อมันไม่มีสุขภาพ
ละเอียดเลยบ่ละเอียดเลยตอนนี้ผักละเอียดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เขาก็ไปบ่กินเนาะสำหรับเรากินตามมีตามเกิดพ่อเดือนแม่น้องเดือนพี่น้องแม่น ใส่หลายก็ซ้ำสองคนกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่ มันอิ่มแล้ว
คนก็อิ่มแล้วครับพี่น้องดอกยังมากมายเนาะ
แล้วก็ทำอะไร
ผักเฮาก็สิใส่เป็น ผักอัน ยังอันนี้มันเดือน
ยอดมังยม
ยอดบักยมพี่น้องเอ้ย เอามาเด็ดเอายอดอ่อนมันเลือกใส่พี่น้อง
มีดก็บ่อยากเข้า
ตอนนี้ก็มาเด็ดผักใส่พี่น้องเอ้ย ก็
แม่น
เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมันพี่น้องใส่ เป็นผักอัน ใบมะยม
มันต้องรอนะยม
มะยมนั่นแม่นบ่หรือบ่แม่นนะ
ภาษาไทยแล้ว
นี่
อันนี้เป็นผักบัวพี่น้องผักบัวเอง
ผักใส่สิประมาณนี้เนาะมัน
แม่
ก็บ่ต้องยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ย
มันยมมันก็ดูกินได้กินได้พี่น้อง
ใส่สมใส่ยังไงเนาะสมหมู
เออสมองสิใส่ได้
แซ่บพี่น้องเอ้ยใส่กับสมหมูนี่ ตอนนี้ก็น้ำก็ร้อนแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เอาหมูลงใส่เลยหนูพี่น้องเอ้ย ใส่ลงแล้วก็คนๆพี่น้องเอ้ยอันนี้สิเป็นเขาเอิ้นบ้านอันภาษาบ้านๆเฮาเขาเอิ้นว่าขัวพี่น้องขัวหนูเนาะ ก็บ่ต้องยังมากมายพี่น้องเอ้ยน้ำร้อนแล้วก็ลงใส่น้ำ แล้วก็ใส่เครื่องพวกตะไคร้พี่น้องเอ้ยผักหอมที่ว่าเฮาเตรียมไว้เนาะ
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องขัวหนูของเฮาก็เรียบร้อย ขัวใส่ใบผักบัวพี่น้องเอ้ย หัวตะไคร้แล้วก็ใบมะยม มีพริกอันลูกโดดนำพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำแม่น้องเดือนเด้อพี่น้องเครื่องปรุงเฮาก็มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยใส่พริกใส่เกลือเป็นนัว ตามใจเฮามัก บางคนเพิ่นก็สิใส่ส้มนำพี่น้องแต่ว่าแม่น้องเดือนบ่มักใส่ส้ม ใส่หัวตะไคร้อันดับกินข้าวแล้วก็คือจบเลยพี่น้องเอ้ย ตับหนูน่ะใหญ่ใหญ่มันก็พี่น้องเอ้ย ของหมักน้องดา อืมแซ่บแห้งพี่น้อง สุดยอด มากินข้าวนำแม่น้องเดือนนะพี่น้อง มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย
สบายดีเจ้าน้องเด้อ
<coughs> อาหารอันธรรมชาติเฮาหาได้เองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บ หนูปลูกพี่น้องเอ้ยตอนมันตัวบ่ใหญ่ กระดูกมันม้วนแข็ง
หนูสาว
อืม มันเช้าเหรอ <laughs> มากับ
กินอีก กินอีกครับ
จับเบิดลูก
ตับมันก็มีอันเดียวแล้วลูกล่ะ
ไปฉีดมัน
เอาผักแกมเอาหลายๆพี่น้องเอ้ย นั่นแหละเฮามาหากินอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นเนาะเราต้องประหยัดกินพี่น้องเอ้ย
แม่น อยู่ว่าแต่ต่างบ้านเราอยู่บ้านเฮาก็จะพักไล่กัน
อืม อืม
ขวหนู
ใส่ผักหลายๆนี่มันแซ่บพี่น้อง
แม่น แซ่บพี่น้องเลย
กินใบบักยุ่มนี่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มีหัวตะไคร้ใส่น้ำจักหน่อยโอ้ยคัก
มันหอม
อืม อืม
หัวตะไคร้ใส่ลายตัวนึงแซ่บ
เอาข้าวจ้ำกินดีกว่า
น้องดากินน้ำเลยเบิดปลาลุงเลย น้องดาคนเก่ง ปลาลุงเบิ่งน้องดาสิอาบให้เบิ่งเลย เอาลูก
อืม ถ้วยพอตกจะน่าลูกหลานของดีสับื
อ ม อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดดิ
โอ้ย มันม่วนกันพี่น้องไอ้สดเต็มบ่วงเลยดอก
แม่นบ่มันม่วน
อืม
ว่ามันกวดเอาบ่
อ่า
<laughs> เดี๋ยวผักมันม่วนก็เนาะพี่น้องให้มันอยากเป็นกวดเอาหยุดเล่นที่ลูกปลาลุงจะได้ตา พ่อแม่กินยังก็กินน้ำเลยเบิดปลาลุงเลย
กินกับกินผักเหี่ยวแล้วมื้อนี้
เอาลูก อืมเก่งอ่ะดิ ปุ้งเลยลูก
แล้วก็ขอโทษขออภัยผู้ใดที่บ่กินพี่น้องเอ้ย
แมน
ผู้บางคนเพิ่นก็บ่กินหนูเนาะ
กินน้ำ
ไปกินน้ำมาลูก
นั่นลูกล่ะ ส่วนพ่อน้องเดือนแม่น้องเดือนนั่นหนูนี่ถือว่าเป็นของหายากพี่น้องเอ้ย
แมน มากิน เห็ดได้หลายเมนูพ่อ
แม่น ของหายากของแซ่บว่าซั่นซะ หายากกว่าหน่อไม้หลายเท่า
อืมอืมอืม เดี๋ยวก็ลูก มกใส่ปีกับแซ่บพี่น้องเลย
น้อยสำเนียงพอดีเนาะ ดูกมันอ่อน
อืม
กระดูกมันอ่อนแล้วมันกินง่ายพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่แล้วก็กระดูกแข็ง
น้องดาเก่งๆปะลุงเลย กินยังก็กินน้ำเลยเบิด อย่าตีงกระดูกปลาลุงจะได้ตา แผลมันติง
แซ่บบ่ลูก เมื่อกี้นี่พ้นตกพี่น้องเอ้ย จักมันยังดอกเมื่อวานนี่แดดเป็นเปรี้ยงเนาะฮ้อนเมื่อวานนี่
แม่น
มื้อนี้มาครึ้มพี่น้องเอ้ย
คือ
อากาศ
เมื่อก่อนน่ะหนาว
อืม
เมื่อวานนี่ฮ้อน เมื่อนี้คือ
อากาศเปลี่ยนแปลงไวเลย
กินน้ำนี่
น้ำผม
อ่ะเบิก มันบ่อยู่ทางนั้น
ร้อยเพชรบุ
กินได้ก็กินกับน้ำแน่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พอบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็เลย บ่ได้ซื้อกับข้าวมาให้น้องดา ถ้าเพิ่นหิวก็สิทอดไข่ให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยไข่พอน้องเดือนซื้อมาไว้ก็ตุนไว้ก็ยังอยู่หน่วยหนึ่งไข่ก็ได้
นั่งกินบ่ยากดอกปลากระป๋อง
กินปลากระป๋องแน่
กินไข่ เถื่อกินกับข้าวน้ำพอน้ำแม่แล้วก็แล้ว
ตอนเช้ายังบ่อยากไปได้ดอกแหละตื่นแต่นอนตอนเพล
น้ำดีอะไรเจน
เออบ่เป็นหยังดอกลูกหลา
เป็นนอนนี่
อืมบ่เปื่อยดอก
ลูกป่วย
แต่เฮ็ดกับข้าวแนวอื่นนะแม่นรสเผ็ดบ่เผ็ดปานใดพี่น้องเอ้ย อันคั่วหนูเฮ็ดสิเผ็ดๆอันจักหน่อย
อืมแซ่บเลย
เพราะว่า เดี๋ยวมันคาว
กิน ที่เก่า
เผาเขาก็บ่ได้คิวเนาะ
ดิ
หอมพี่น้องเอ้ย เขาเอาออกเบิดพวกอัน
เดี๋ยวเรามานั่งอยู่พี่ติลูก
พวกเหนียวมันพวก ไขมันก้อนเนื้อแต่ว่ามันคิ้วนะพี่น้อง
ให้แม่กินข้าวแล้ว
มันก็เลยบ่คิ้ว พวกเหนียวก็บ่ให้แตกเด็ดขาดพี่น้องเอ้ย คิ้วถ้ามันแตกถึง เนื้อถึงมัน
แม่เต่านะ จะเป็นอะไรแน่
มันไม่เปื้อนให้
อามา
เลยค่ะลกบ่ เอานี่ ทำกับข้าว
มีป้า เอฟ ซี ท่านหนึ่งเมื่อวานเนี่ยเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาคลิปเฮาอัน
เป็น
นั่งกินข้าวกับเฒ่าแก่เด้ เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายอันเอาเฒ่าแก่เข้า กล้องนำแน่ให้เต็มๆเพิ่นว่า ก็คือเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเอ้ย
งาม
เพิ่นมากินข้าวกับเฮาก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาผัดถ่ายคลิป เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายถึกหน้าข้อยเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง
อายเพิ่นว่ะ
อืมเพิ่นอายพี่น้องเอ้ย เฮาก็ ถ่ายเอาแต่เฮาเนาะ
อืม
ผักเหี่ยวพี่น้องเอ้ยแต่เมื่อวานนี่พุ่นแหละ
เราเหี่ยวก็หาอะไรกินนะซื้อแพงอยู่เลย
มันแพงก็เลยบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะมันพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวหนึ่งเก้าบาทเนาะ ถ้าหัวใหญ่แน่ น้อยลดลงมาก็สองหัว
ขายละสามบาท สามบาทกับพักตัวรวมๆอะไรเขาเห็นขาย ตัวแน่นๆงามๆก็ขายเป็นกิโลแพง
สี่สิบห้าห้าสิบเนาะ
แม่น
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยอืม หนูทองขาวก็แซ่บพี่น้องเอ้ยกระดูกมันอ่อนหนูทองขาวน่ะ
แม่น
คัก แต่ว่าหนูบ้านหนูซิ่งหนูน่ะเฮาก็บ่กินดอกพี่น้องเอ้ยเฮากินแต่หนูแบบ
กินเจ้า
หนูป่า
กินเจ้าจับ
อืม
หนูบ้านหนูกินหัวอาหารน่ะบ่อึดพี่น้อง
จับ จับไก่ทอด
เฮาบ่กินหึ
กินเจ้าจับไก่ทอด
แต่กินข้าวกับไข่ทอดมันจะนอนมาทอดกินลูก
จะกินไก่ทอดนะ
อืม
คักพี่น้องเอ้ย
กินไก่ทอด
เออให้พอสด ให้พอสดน้ำมันฮ้อนก็ได้จะค่ำนี่
ตัด
อ่า
ตัดไก่ ทอด
มื้อเช้าอีนั่งก็กินเลยพี่น้องเอ้ยบ่ปากหลาย ป้อนแล้ว
แม่ตัดกินเจ้าโอ้
แต่เห็นพ่อกับแม่กินแล้วก็อยากอีก
ดิ แม่อยากกินเจ้า
จ้า แม่กินข้าวแล้วแม่กินลูก
มันจอกฮะ
กินเจ้าได้
มาอยากไว้เหรอแท้ แล้วก็อยากเขาไว้ใช่ปะ
เอาขนมไปแล้วเนี่ยนะ
บาย
จับเอาลูกจะเอาปลาทงพอจะกินน้ำนะ เหี่ยซะเนาะนั่นเหี่ยแล้ว
ลืมหยังเนาะ
อิ่มพี่น้องเอ้ย คักหลาย แม่น้องเดือนน่ะบ่ซื้อบ่เชื่อพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่หยัง
ไปถามเจ้าเมื่อคืนน่ะขอกินบ่หนูนั่นน่ะ เจ้าน่ะบ่อยากเชื่อเลยเนาะ
เฮ้ยเสือเจ้า ไปหากูคืนกูคืนพี่น้องเลย
แต่กูคืนในใจ เฮาก็ไปสองคืนไปคืนแรกเดี๋ยวไปเบิ่งไทม์ไลน์พี่น้อง
หาก็ได้
ไปเบิ่งลาดลาวเออบ่อนใดเป็นตาบ่อนใดบ่เป็นตาเฮาก็ใช้ดักเบิ่ง บ่อนนี้บ่ถูก <laughs> ขอโทษพี่น้องเอ้ยอิ่มแฮง เอาไปเบิ่งไทม์ไลน์บ่อนนี้มี
อย่าบ่ได้ว่า
ร่องรอยเฮาไปใส่ไว้มันบ่ถูกเฮาก็เปลี่ยนไปบ่อนใหม่เป๊ะแน่นอนพี่น้องเอ้ย วิธีหากิน สองมื้อพี่น้องเอ้ยจะได้ทันหนูตัวนี้นะ <laughs> พอน้องเดือน
กิ ดอินด
สุดก่อนนะก็คือกันพี่น้องเอ้ยไปหามือสองมือสามมือพุ่นน่ะ แต่ว่าไปบ่อนป่าอ้อยที่ว่าไปเยื่องดักอันย่อมบ่น่ะย่อมแห้งอีหลี ป่าอ้อยหก
เขาตัดบะละมัน
จักเด้ ช่วงนี้เขาตัดบ่แล้วมันก็สิลงไปร่วมกันแถวอันนั้นแคมน้องแคมบ่อได้ป่ะนี่
อืม
อ่างน้ำได้ป่ะนี่หนูน่ะ
อืม แซ่บพี่น้องเลย
เป็นจังไดสุดยอดแห้ง
ก็เห็ดแซ่บ
อืม กินอีกบ่ หรือจังได หรือบ่ให้ความคิดเห็น
และลำบากสมุก
แล้วมาจากจิมุก อ้าว
อันที่ได้
ทารุ่นทาชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยสิได้กินมุกโนอีกอยู่บ่ต่อไป <laughs> เป็นเรื่องว่าอยากมุกเนาะ
แม่น
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปเราจนจบเนาะ
แม่นก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี
แม่น สบายดี
นะ
นะ น้องดาก็อยากกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย